ความรักก็เหมือนเทียนไขสว่างไสวัยแต่ก็มีน้ำตาเอ้ยสาวกัน ลองดูไก่เขาไม่เหมือนที่อื่นนะไก่จากโคราชแท้ๆนะ ต้องรีบมีคู่นะเราใช่ไหม มุกนี้นี่เมียนี่ยอมแต่งงานเลยมุกนี้ความรักก็เหมือนเทียนไขสว่างไสวัยแต่ก็มีน้ำตาเอ้ยสาวกัน เธอมีด้ายกับเข็มไหม
ทำไมอ่ะ
พอดีจะเอามาเย็บใจพอได้ยินเสียงเธอทีไรใจมันจะขาด แก้ว ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
75 จังหวัด
เฮ้ย77ไม่ใช่เหรอ
75ไม่มีตังค์เหลือ76ไม่มีเลยเหลือ75แจ๋ว
ทุกวันนี้ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ามือสั่นเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เงินช็อตเงินช็อต
มุกจีบสาวอะพี่ไม่ต้องถือดอกกุหลาบไปหรอกถือปากกาแท่งเดียวให้เขาแบมือมาเลยพี่ก็ไปวาดรูปปืนสองกระบอกชนหากันกันและกันแจ๋ว
เขียนไว้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชนูครับพ่อมาจาก
สวัสดีครับ ครับ
Kubota วันนี้จะมาเยี่ยมพ่อนะครับโครงการ User Visit รถอยู่ไหนเนาะครับพ่อ
ข้างในครับ
เป็นไรครับกินข้าวเศร้าหรือว่า
กินแล้วครับ
เป็นไรแล้วพ่อนาเกี้ยวปีที่แล้ว
โอ้ก็
รถหรือยังบ่
บ่ครับก็เกี่ยวได้สมบูรณ์ดีอยู่บ่ห่างบ่พังดอกครับ
เดี๋ยวผมกาชีทำความสะอาดของดักน้ำเช็คแบตเตอรี่นะครับการตึงย้อนของสายพานต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับพ่อนี่คือจะปรับตั้งเนาะสายพานสกรู1และสกรู2
มันตัวเช็คอย่าให้มันย้อนนะครับถ้าย้อนแล้วประสิทธิภาพมันก็จะลดลงครับให้มันมาเช็คเรื่อยๆ
พ่อเดี๋ยววันนี้ช่างผมจะถอดล้างตัวกรองดักน้ำให้ด้วย
ต่อไปนะพ่อเดี๋ยวจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่ครับ
ใช้เครื่องมือตัวนี้วัดดูว่าไฟแบตเตอรี่ของพ่อเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ รถสามารถสตาร์ทติดอยู่ครับ
ใส่มาจากปีแล้วพ่อ
3 ปีครับ เดือนหนึ่งต้องสตาร์ทอุ่นเครื่องไว้
ครับที่พ่อเฮ็ดถูกต้องแล้วครับถึงว่าอยู่ได้ฮอด3 ปีเนาะ <laughs> ครับตัวนี้นะพ่อรถก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมขอฝากโครงการนะครับตัวนี้ครับเป็นโครงการ Flash Service นะครับก็คือว่าช่วงนาเกี้ยวนะครับเวลารถเขาเสียเขาหยัง Flash Service ครับก็คือการบริการที่รวดเร็วครับที่ด่วนที่สุดเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ต่อเนื่องครับผมฝากโครงการนี้นะ <laughs> ครับมีครับ
ถ้ามีโครงการนี้มันก็สิดีขึ้นนะครับ มันแตกต่างชีวิตแค่บ่ครับ
แตกต่างกันพ่อคือว่า Service Care เป็นโครงการที่ให้ลูกค้านะครับเตรียมความพร้อมก่อนสิลงหน้าฤดูเก็บเกี่ยวเพื่อบ่ให้รถเสียหายรถใช้งานได้ต่อเนื่องตอนนี้โครงการเริ่มนะครับสนใจเข้าโครงการ Service Care แจ้งเข้าไปที่ร้านนะครับตอนนี้ก็ผมก็สิขอตัวไปไล่ต่อไปครับสวัสดีครับ มันไม่ติดหลังคาลูกเต้นแล้วเนี่ย
แจ๋ว
โอเคใกล้เที่ยงแล้วเราไปกินข้าวไหนดี
มีร้านแนะนำเมื่อไหร่พี่หนุ่ม
ก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีอีกไหม
เดี๋ยวจะเป็นส้มตำไก่ย่างร้านนี้อร่อยส้มตำไก่ย่างท่าช้างทางผ่านกับศูนย์บริไปกันเลย
มาถึงร้านอาหารไก่ย่างท่าช้างละ
เอาสั่งเลย ตำลาวตำลาวข้าวเหนียว2ไอ้น้ำตกหมูเนี่ยลาบหมูด้วยซุปหน่อไม้1ไก่ย่างด้วย2ชิ้น เอาสั่งเลย
นี่มาแล้วนี่มาแล้วส้มตำ
อ่ะชิม
นัวช่างชอบส้มตำ
ลองดูไก่เขาไม่เหมือนที่อื่นนะไก่จากโคราชแท้ๆเลย หลังจากกินข้าวเสร็จเนาะเราก็จะไปเยี่ยมลูกค้าอีกรายหนึ่งไม่ว่าเป้าหมายของลูกค้าจะใหญ่แค่ไหนทีมบริการหลังการขายของ Kubota ก็จะพยายามให้ลูกค้าถึงเป้าหมายให้ได้